วันนี้ยังคงเป็นคดีที่น่าเศร้าใจเหมือนเช่นเคย แต่พ่อครัวในวันนี้จะพาพวกคุณไปสัมผัสกับรสชาติที่แปลกใหม่สักหน่อย
เพราะผลลัพธ์คือสิ่งที่ทำให้พวกคุณต้องร้องอุทานด้วยความตกใจ แถมความร้อนแรงของมันยังทวีคูณขึ้นหลังจากทุกอย่างจบลง และเข้าที่เข้าทางแล้ว
ถือเสียว่านี่เป็นบททดสอบสำหรับพวกคุณก็แล้วกัน จงเก็บคำถามไว้ในใจเสมอว่า แรงจูงใจของเรื่องนี้มาจากที่ไหนกันแน่
และตอนนี้ขออนุญาตเริ่มต้นเรื่องราว
จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเริ่มขึ้นในคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันเจ็ด
ในช่วงเวลาที่พระจันทร์สว่างอยู่กลางศีรษะ คนขับรถบรรทุกชื่อเอเวอเรตต์ ดิงกินส์กำลังขับรถบนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหกห้า ในเมืองฟีนิกซ์ รัฐอลาบามาของสหรัฐ
เมื่อเปิดไฟหน้ารถ จู่ๆเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน และดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้สวมเสื้อผ้า
ในสภาพที่ท้องฟ้ามืดมิดเช่นนั้น การจะมองให้ชัดเจนก็เป็นเรื่องยาก
ทุกสิ่งทุกอย่างดูเลือนลางไปหมด
ด้วยเหตุนี้เขาจึงเริ่มสงสัยว่า นี่อาจเป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก และก็เป็นจริงดังคาด เมื่อเอเวอเรตต์เดินเข้าไปใกล้ เขาก็รีบหยิบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่สืบสวนก็มาถึงที่เกิดเหตุ
หลังจากตรวจสอบร่างของผู้เคราะห์ร้าย พวกเขาสรุปตรงกันว่า นี่เป็นคดีที่ผู้ก่อเหตุลงมืออย่างรุนแรงเกินไป
แม้ว่าร่างกายจะไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย แต่กลับมีบาดแผลถึง หก แห่งจากของมีคม โดยมี สอง แผลที่บริเวณศีรษะ
เห็นได้ชัดว่าคนร้ายรายนี้ต้องการตัดหนทางรอดของเธออย่างแน่นอน
น่าเสียดาย นอกจากปลอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรจำนวน หก ปลอกในที่เกิดเหตุแล้ว ก็ไม่มีหลักฐานอื่นใดอีก แม้แต่ตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายก็ยังไม่สามารถระบุได้
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการล่วงละเมิด เพราะเสื้อผ้าท่อนบนยังอยู่ครบ แต่ท่อนล่างนั้นถูกดึงลงมาจนถึงต้นขา
ในตอนแรก ตำรวจยังคงหวังว่าจะสามารถเก็บรวบรวมร่องรอยทางชีวภาพบางอย่างจากร่างกายได้
อย่างไรก็ตาม เพียงไม่กี่ชั่วโมง ความหวังของพวกเขาก็เลือนหายไป เพราะผลการตรวจสอบระบุว่า ไม่มีร่องรอยของการกระทำที่ไม่ดี หรือร่องรอยที่ละเอียดอ่อนแต่อย่างใด
แล้วอะไรคือคำอธิบายสำหรับเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยเช่นนั้นกัน
โชคยังดีที่กระบวนการสืบสวนไม่ได้สูญเปล่า
จากการตรวจสอบลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ตำรวจก็สามารถระบุตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้สำเร็จ
เธอมีชื่อว่าเชียร์เกรแฮม อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย
การระบุตัวตนได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในพื้นที่ เหตุผลก็เพราะครอบครัวของเธอที่อาศัยอยู่ในเมืองฟีนิกซ์นั้น ค่อนข้างมีชื่อเสียง
เชียร์เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อของเธอคือเควิน และแม่คือลิซ่า ทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยมัธยม จึงเกิดความรู้สึกดีๆ จนนำไปสู่การแต่งงานที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ครอบครัวของพวกเขายังทำธุรกิจบริษัทอสังหาริมทรัพย์ คุณเควินเองก็เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น หลังจากเข้ามหาวิทยาลัย เชียร์เลือกเรียนสาขาบัญชี เตรียมพร้อมที่จะสืบทอดกิจการทันทีที่เรียนจบ ทว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะเรื่องเหล่านั้น เป็นเพราะเชอหญิง สาวที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม กลับมีชีวิตส่วนตัวที่ค่อนข้างวุ่นวาย ไม่เพียงแต่ชอบคบหากับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยดีนัก แต่เธอยังไปร่วมสร้างความวุ่นวายกับคนกลุ่มนี้อีกด้วย สรุปง่ายๆ แทบไม่มีเรื่องอะไรที่เธอไม่เคยทำ ด้วยเหตุนี้ หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น จึงมักจะมีข่าวของเชียร์อยู่เสมอ ลองคิดดูสิ ตัวเชียร์เองเป็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์แต่กลับใช้เวลาทั้งวันไปกับพวกเกเร คนภายนอกมองเข้ามาจะไม่ให้ขมวดคิ้วได้อย่างไร อยากจะไม่ดัง ก็คงยาก บางคนอาจจะพูดว่า ถ้าหากบอสเชียร์เกิดเรื่องขึ้น จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนั้นไม่มากก็น้อยหรือไม่ ถูกต้องแล้ว ในตอนแรกตำรวจก็มีความคิดแบบเดียวกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปพบพ่อแม่ของเธอเป็นอันดับแรก เพื่อถามว่าลูกสาวมีความขัดแย้งกับแก๊งอันธพาลพวกนั้นหรือไม่ แต่ทว่า สามีภรรยากลับบอกว่าไม่เคยได้ยินว่าลูกสาวมีความขัดแย้งกับพวกเขา อีกทั้งตั้งแต่จบชั้นมัธยมปลาย เธอก็ไปมาหาสู่กับคนกลุ่มนั้นน้อยลง ถ้าให้พูดถึงผู้ต้องสงสัย สามีภรรยาคู่นี้กลับนึกถึงคนคนหนึ่งทันที นั่นก็คืออดีตแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าแลรี่ ทำไมถึงสงสัยเขา เหตุผลก็เข้าใจได้ง่ายง่ายเพราะหมอนี่ไม่ใช่คนดีอะไรเลย เดิมที เรื่องแย่ๆที่เชียร์ทำลงไป ล้วนเกิดจากการทำตามอย่างเขา
ไม่เพียงแค่นั้น แลรี่ยังเคยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานบุกรุก และเคยเข้าออกเรือนจำมาแล้ว
แต่ทำไมพ่อแม่ของเชียร์ถึงปล่อยให้ลูกสาวไปคบหากับคนแบบนี้ได้ ดังนั้นทั้งพ่อและแม่ของเธอจึงคิดหาวิธีต่างๆ นานา พร้อมทั้งคอยห้ามปรามไม่หยุดหย่อน จนในที่สุดก็ทำให้ทั้งสองเลิกรากันได้ ในตอนนั้นทั้งเควินและลิซ่าต่างสงสัยว่า หรือจะเป็นเพราะเรื่องที่พวกเขาทำในอดีตทำให้แลรี่ผูกใจเจ็บ และมาลงกับลูกสาวของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงหลังมานี้ เชก็มีรักครั้งใหม่แล้ว
อาจเป็นเพราะความหึงหวงที่ทำให้เขาลงมือหรือเปล่า
พอตำรวจได้ฟัง ก็รู้สึกว่าชายคนนี้น่าสงสัย จึงเรียกตัวเขามาที่สถานีเพื่อทำการสอบปากคำ
แต่กลับตรงกันข้าม แลรี่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และยอมเล่าสิ่งที่เขารู้ออกมาอย่างว่าง่าย
จริงอยู่ที่ทั้งสองเลิกกันเพราะแรงกดดันจากครอบครัวของเชียร์ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกัน
แถมระหว่างนั้นทั้งสองยังมีการติดต่อกันอยู่บ้าง ซึ่งหมายความว่า แรงจูงใจที่เกิดจากความหึงหวงนั้น ไม่มีมูลความจริงเลย
ไม่รู้ว่าแลรี่พูดจริงหรือไม่ แต่หลังจากตรวจสอบเบื้องต้น เขากลับมีหลักฐานที่อยู่ชัดเจน
ทว่าในกระบวนการนี้ตำรวจได้รับข้อมูลมาหนึ่งอย่าง นั่นคือ เขาได้โทรศัพท์หาผู้เคราะห์ร้ายในคืนที่เกิดเหตุ
และเวลาที่โทรยังใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุมาก
ดังนั้นความสนใจทั้งหมดจึงพุ่งเป้าไปที่การโทรครั้งนั้น
แต่แลรี่ไม่ได้โกหกอะไรเลย เขายอมรับว่าตัวเองติดต่อกับเคียเชียในคืนนั้นจริง ๆ เพราะวันที่ หก กรกฎาคม เป็นวันที่เธอต้องขึ้นศาลในฐานะจำเลย เนื่องจากไปพัวพันกับคดีอื่น แลรี่โทรไปก็เพื่อถามไถ่สถานการณ์ โชคร้ายที่คนรับสายกลับเป็นลิซ่า แม่ของเชีย แม่ของเธอบอกว่าตอนนี้เชียกำลังอยู่กับแฟนใหม่ที่ชื่อเกลน เมื่อได้ยินดังนั้น แลรี่ก็เงียบไปครู่หนึ่งแล้ววางสายไป เนื้อหาของการโทรนี้ไม่มีจุดไหนที่พิเศษเลย
แต่ถ้าสังเกตให้ดี วันที่เธอเสียชีวิตคือวันที่ ห้า กรกฎาคม วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่เธอต้องไปขึ้นศาล
สิ่งแรกที่เราไม่รู้คือ เธอไปพัวพันกับคดีที่มีรายละเอียดอย่างไร
และอย่างที่สองคือ ก่อนเกิดเหตุลิซ่าบอกว่าเธอกำลังอยู่กับแฟนใหม่
หรือพูดอีกอย่างก็คือ นี่คือสองคนสุดท้ายที่ได้ติดต่อกับผู้เคราะห์ร้าย
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ตำรวจจึงตัดสินใจติดต่อกับพ่อแม่ของเชียร์เพื่อสอบถามเกี่ยวกับคดีที่จะต้องขึ้นศาลในวันที่ หก กรกฎาคม
ความจริงแล้วเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อน เชียร์ได้ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
ก่อนหน้านั้นทั้งกลุ่มได้ดื่มเครื่องดื่มไปไม่น้อย
ตัวเชียร์เองเดิมทีก็ไม่ชอบคบหากับคนเรียบร้อยอยู่แล้ว ในวงเล่าจึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น
มีชายคนหนึ่งในกลุ่มหยิบอาวุธออกมาจากรถ แล้วเริ่มเล่นพิเรนกับมัน
ใครจะคิดว่าอาวุธเกิดลั่น โชคดีที่สิ่งที่พุ่งออกมาไม่ได้โดนใคร ก็ถือว่ารอดตัวไป
แต่ทว่าในตอนนั้นถนนกำลังพลุกพล่านไปด้วยผู้คน พวกเขาจึงแจ้งตำรวจ
เมื่อตำรวจมาถึง ภาพตรงหน้าคือกลุ่มวัยรุ่นเมามายที่กำลังเดินด้วยกัน
พวกเขาแยกไม่ออกว่าใครเป็นคนทำอาวุธลั่น จึงพาตัวทั้งหมดกลับไปที่โรงพัก
ในที่สุด ทั้งหมดก็ถูกดำเนินคดี และมีกำหนดพิจารณาคดีที่กำลังจะมาถึง
แม้ว่าวันที่เกิดเหตุกับวันพิจารณาคดีจะห่างกันเพียงแค่วันเดียว
แต่พ่อของเชียร์เชื่อว่านี่เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยจริง
อีกทั้งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และคนถืออาวุธก็ไม่ใช่ลูกสาวของเขา เดิมทีก่อนการตัดสิน ทั้งกลุ่มจะต้องถูกควบคุมตัว แต่โชคดีที่ครอบครัวของเชียร์ก็มีฐานะพอสมควร
เพื่อช่วยให้ลูกสาวพ้นจากการถูกจองจำ เขาจึงยอมจ่ายเงินจำนวนไม่น้อยให้กับพยานที่เห็นเหตุการณ์ เพื่อขอให้ช่วยพูดในทางที่ดีต่อลูกสาวในศาล และสุดท้ายเงินจำนวน หนึ่งแสนดอลลาร์ คือตัวเลขที่เควินยอมจ่าย เพื่อให้ลูกสาวได้รับการประกันตัว จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ทั้งหมด ไม่มีใครเลยที่มีความแค้นต่อเชียร์
ดังนั้นตำรวจจึงเหลือทางเดียว คือเปลี่ยนเป้าหมายการสืบสวน นั่นคือเพื่อนสนิทอย่างเอมี่ และแฟนหนุ่มอย่างเกลน
ตามคำให้การของพ่อแม่เธอ คืนที่เกิดเหตุ ลูกสาวบอกว่าจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน
และคนที่เธอไปหาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากเอมี่และเกลน
แต่หลังจากฟังทั้งสองเล่าเรื่องราว ตำรวจกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล
ก่อนอื่นคำให้การของพวกเขาเหมือนกันจนเกินไป เรื่องนี้อาจจะพออธิบายได้
เพราะตอนนั้นทั้งสามคนอยู่ด้วยกัน การบรรยายเหตุการณ์จึงไม่น่าแปลกอะไร
แต่เมื่อทั้งสองบรรยายถึงฉากที่ทั้งสามคนแยกย้ายกันกลับบ้าน มันกลับมีจุดที่น่าสงสัย
เอมี่และเกลนเล่าว่าในคืนเกิดเหตุ ทั้งสามคนเดินเล่นกันบนถนนอย่างสบายใจ
แต่จู่ๆเชียร์ก็บอกว่าตัวเองนัดใครบางคนไว้ มีธุระต้องคุยกันนิดหน่อย แล้ววานให้แฟนหนุ่มขับรถไปส่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้กับปั๊มน้ำมัน
ไม่นานนักก็มีรถยนต์สีดำคันหนึ่งวิ่งเข้ามาในปั๊ม
เชียร์มองไปที่คนขับแล้วพยักหน้า จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะข้างคนขับ เมื่อเห็นเชียร์ขึ้นรถไปกับเพื่อน เกลนและเอมี่ก็รีบขับรถออกไป
อย่างไรก็ตาม การเล่าแบบนี้มีจุดน่าสงสัย เพราะเกลนเป็นแฟนของเชียร์ ในค่ำคืนที่มืดมิด เห็นแฟนตัวเองไปกับคนแปลกหน้า จะไม่รู้สึกเป็นห่วงสักนิดเลยหรือ
ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงสอบถามเขาเกี่ยวกับคนที่มารับเชียร์และก็เป็นไปตามคาด เขาไม่รู้อะไรเลย
เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ตำรวจตั้งใจจะสอบสวนเกลนให้เข้มข้นขึ้น จู่ๆ เอมี่ก็พูดขึ้นมา เธอย้ำว่าสิ่งที่เธอพูดทั้งหมดเป็นความจริงทุกประการ แต่ตอนที่เชียร์ขึ้นรถแปลกหน้าคันนั้นไป ตัวเธอเองก็นั่งอยู่บนรถของเกลน จึงมองไม่เห็นหน้าของคนคนนั้น
อย่างไรก็ตาม จากความสนิทสนมที่เธอมีต่อเพื่อนคนนี้ คนที่จะมารับเธอได้นอกจากพ่อแม่และแฟนหนุ่มแล้ว ก็มีแค่เคนนี่เท่านั้น
แล้วเคนนี่คือใคร
เคนนี่เคยทำงานที่บริษัทก่อสร้างมาก่อน แต่เนื่องจากความไม่ระมัดระวังจึงขับรถชนรถบรรทุกและถูกไล่ออก
ต่อมาด้วยความโชคดี เขาได้รับเข้าทำงานที่บริษัทก่อสร้างของครอบครัว
อาจเป็นเพราะบทเรียนในอดีต เขาจึงให้ความสำคัญกับงานนี้มาก และทำงานอย่างขยันขันแข็งสุด
สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นที่ถูกใจของเควินและลิซ่า พวกเขาจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ช่วยและพ่อบ้านโดยตรง
เป็นแบบนี้เรื่อยมา เวลาก็ล่วงเลยไปกว่า สิบ ปีแล้ว
ทุกคนต้องรู้ว่า บทบาทของพ่อบ้าน ยิ่งนานวันเข้าก็ยิ่งใกล้ชิดกับสมาชิกในบ้าน
เวลาที่เคนนี่ได้ใกล้ชิดกับเชียร์นั้น แทบจะไม่น้อยไปกว่าพ่อแท้ๆอย่างเควินเลย
ด้วยเหตุนี้เชจึงมองว่าเขาไม่ต่างอะไรกับคนในครอบครัว
เคนนี่ยอมรับว่าตัวเองไปรับเชที่ปั๊มน้ำมันในคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม
เท่ากับว่า แฟนหนุ่มและเพื่อนสนิทของผู้เสียหายไม่ได้โกหก
ทว่ามันก็นำมาซึ่งคำถามใหม่
เคนนี่เป็นคนสนิทของครอบครัวเกรฮัน
การที่เชอยากเจอเขาก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ทำไมเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับ แม้แต่แฟนหนุ่มก็ยังไม่บอก
จากคำบอกเล่าของเคนนี่ ประมาณสี่ทุ่มของวันที่ ห้า กรกฎาคม เขาได้รับสายจากเช บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย และขอให้มาเจอที่ปั๊มน้ำมัน
ด้วยคำขอนั้นจากคุณหนู แน่นอนว่าเคนนี่ปฏิเสธไม่ได้ แต่พอเจอกัน เธอกลับขอร้องในสิ่งที่เกินไปหน่อย นั่นคือขอให้เขาช่วยหารถสักคัน
ทุกคนยังจำเหตุการณ์ระทึกขวัญก่อนหน้านี้ได้ไหม
อย่างที่บอกไปวันรุ่งขึ้นคือวันที่ หก กรกฎาคม ทั้งกลุ่มจะต้องไปขึ้นศาล และในใจลึกๆ เชกลัวการที่ต้องไปยืนต่อหน้าศาลมาก
ยิ่งกังวลเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลเข้าไปใหญ่
ดังนั้นเชจึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะหนีไปให้ไกล และเหตุผลที่ขอยืมรถในคืนนั้นก็เพื่อการนี้
ตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้ว ว่าทำไมเธอถึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่ยอมบอกใคร เคนนี่เชื่อว่าการหนีไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้อง
แม้คุณหนูจะอ้อนวอนแค่ไหน เขาก็ยืนกรานปฏิเสธ
เชจึงเปิดประตูรถลงไปทันทีและเดินจากไป
เคนนี่เองก็ขับรถออกจากปั๊มน้ำมันเช่นกัน
และหลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วว่า เธอต้องเจอกับอะไรบ้าง
ต่อมาเพื่อพิสูจน์คำให้การของเคนนี่ ตำรวจจึงไปสอบถามเควินและลิซ่า สามีภรรยาคู่นี้
ทั้งสองยืนยันว่า เคนนี่เปรียบเสมือนคนในครอบครัว
เพราะทั้งคู่มักจะกลับบ้านดึกเนื่องจากงาน จึงมักวานให้เขาช่วยดูแลความปลอดภัยให้ลูกสาว
ถ้าเขาคิดไม่ซื่อจริง ๆ คงไม่ต้องรอจนถึงป่านนี้
ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อตรวจสอบประวัติการโทร เชได้โทรหาเคนนี่จริงในช่วงสี่ทุ่มของวันที่เกิดเหตุ
หลักฐานทั้งหมดนี้ช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือในคำให้การของเคนนี่
อย่างไรก็ตาม ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด จะค้นพบจุดเปลี่ยนสำคัญของคดี
ภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าในคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม เชขึ้นรถของเคนนี่ และไม่นานรถก็ขับออกจากปั๊มไป
ส่วนเรื่องที่เฉลงจากรถนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ
เมื่อถูกเรียกตัวมาสอบสวนครั้งที่สอง และให้ลบข้อขัดแย้งระหว่างคำให้การกับกล้องวงจรปิด เคนนี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และเริ่มเปลี่ยนคำให้การ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ของเรื่องที่เล่าไปก่อนหน้านี้เกิดขึ้นจริง เพียงแต่ผลลัพธ์มันต่างออกไปนิดหน่อย
ความจริงแล้ว เพราะเขาทนคำร่ำเร้าของคุณหนูไม่ไหว เลยตกลงจะหารถให้เธอใช้หลบหนี
แต่เคนนี่ก็แค่ทำไปอย่างนั้นเอง ในใจเขาไม่ได้เห็นด้วยเลย
ตลอดทาง เขายังคงพยายามเกลี้ยกล่อม ให้เชนเริ่มเลิกแผนการ
ไม่คิดเลยว่าคำเตือนของเขาจะไปกระตุ้นอารมณ์อีกฝ่าย
เมื่อรถจอดติดไฟแดงที่สี่แยก เชก็เปิดประตูรถกระทันหัน หันหลังกลับและเดินหนีไป
ตอนนั้นรถจอดอยู่กลางถนน เคนนี่เลยไม่มีทางเลือกอื่นที่จะตามไป
แม้จะพยายามเรียกเชก็ไม่หันกลับมา จนกระทั่งเขาหาที่จอดรถได้ คุณหนูก็หายไปแล้ว เขาเลยต้องกลับบ้านคนเดียวเงียบ
เหตุผลที่เขาโกหกในครั้งแรก หนึ่ง. คือเพราะการช่วยผู้ต้องหาหลบหนีตำรวจ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
สอง. แม้การจากไปของเชจะไม่เกี่ยวกับเขาโดยตรง แต่ถ้าเคนนี่ไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว เรื่องน่าเศร้าก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าพ่อเควินรู้ว่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนต้องจบชีวิตลงเพราะเหตุนี้ เขาอาจจะถูกไล่ออกก็ได้
หลังจากฟังคำอธิบายของเคนนี่ ตำรวจก็หารือกันภายในทันที
พวกเขาคิดว่าคำให้การของเขาไม่เพียงแต่สมเหตุสมผล แต่ยังแสดงถึงความเข้าใจในสถานการณ์ จึงตัดสินใจสอบสวนเขาอีกครั้ง
เหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะคำให้การของเคนนี่มันสมบูรณ์แบบเกินไป ไม่มีช่องโหว่เลย ซึ่งทำให้คนสงสัยว่าเขาเตรียมตัวมาดี
ตำรวจจึงขอให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบสวนมาช่วย และก็ได้ผล
เคนนี่เล่าลำดับเหตุการณ์อีกครั้ง แต่คราวนี้มีจุดที่เปลี่ยนไป
เหตุผลของเชยังคงเหมือนเดิม คือต้องการหารถเพื่อหลบหนี
แต่ครั้งนี้ระหว่างทาง เชบอกกระทันหันว่าอยากเข้าห้องน้ำ
รอบๆนั้นไม่มีห้องน้ำเลย ห่างไกลจากแสงไฟถนน แทบจะมองไม่เห็นอะไร
ดังนั้นเชเลยต้องไปทำธุระส่วนตัวในบริเวณใกล้ ๆ นั้น
ทว่าเชไม่คาดคิดเลยว่า คนที่ดูแลเธอมาตั้งแต่เด็ก จะชักอาวุธออกมา และลงมือสังหารเธอหกครั้ง โดยไม่ลังเล
พอเสร็จเรื่องเคนนี่ก็รีบเร่งเครื่องหนีไป
พอได้ยินแบบนี้ ใครๆก็ต้องตกใจ
เล่าไปแล้วทุกคนอาจจะไม่เชื่อ แต่แรงจูงใจที่เคนนี่ลงมือกับหญิงสาวคนนี้ เป็นเพียงการจัดการความแค้นส่วนตัว
สรุปสั้นๆ คือ มีคนต้องการกำจัดเช
เคนนี่เป็นแค่คนรับจ้างเท่านั้น ตามคำบอกเล่าของเคนนี่ คนที่สั่งให้เขาทำเรื่องนี้คือลิซ่าเกรแฮม แม่แท้ๆของเธอนั่นเอง ที่เป็นคนต้องการทำร้ายลูกสาวตัวเอง
เคนนี่บอกว่า เธอขอให้เขาลงมือกับเชหลายครั้งแล้ว เหตุผลคือลูกสาวทำตัวเหลวไหลเกินไป มักก่อปัญหาและทำให้ครอบครัวต้องอับอายขายหน้าอยู่บ่อยครั้ง ความไม่พอใจนี้พุ่งถึงขีดสุดเมื่อเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับอาวุธที่กลุ่มเพื่อนของเชก่อขึ้น ลิซ่ามองว่าเควินเสียเงินไปมากเกินไป เพื่อช่วยลดโทษให้ลูกสาว แต่ลูกสาวกลับยังคงเอาแต่หนีปัญหา ด้วยเหตุนี้ ในเช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันเจ็ด ลิซ่าจึงนัดเจอเคนนี่เป็นการส่วนตัวที่ห้องสมุด และสั่งให้เขาหาวิธีกำจัดเช
ตอนนั้นเธอไม่ได้สัญญาว่าจะให้รางวัลอะไร แค่บอกว่าถ้างานสำเร็จอยากได้อะไรก็จะให้
ส่วนเคนนี่ที่กำลังลังเลว่าจะทำยังไงให้งานสำเร็จ เชฟกลับพาตัวเองเดินเข้าสู่กับดักมรณะเอง
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทุกคนคงทราบดีแล้ว
ชัดเจนว่าคำให้การของเคนนี่ มันขัดต่อศีลธรรมความเป็นมนุษย์อย่างมาก
ตำรวจถามเขาว่ามีหลักฐานอะไรไหม ที่จะพิสูจน์ว่าลิซ่าเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลัง ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าเคนนี่จะสารภาพว่าอาวุธขนาด เก้า มอ มอ ที่ใช้ก่อเหตุ ลิซ่าเป็นคนหามาให้
ในวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันเจ็ด ซึ่งก็คือหนึ่งวันหลังเกิดเหตุ เขาได้นำอาวุธไปคืนให้ลิซ่า
พอได้ยินแบบนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนไม่รอช้า รีบนำหมายค้นไปที่บ้านเกรแฮม แต่พอไปถึงกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใด
ตอนแรกตำรวจนึกว่าเคนนี่โกหก โชคดีที่เควินรู้ว่าตำรวจกำลังหาอาวุธอยู่ จึงยอมรับว่าที่บ้านมีอาวุธแบบนั้นจริง ๆ แถมยังให้ภรรยาใช้บ่อยๆด้วย
ๆ และก็จริงตามนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ไปที่บ้านพ่อของลิซ่า คือทอมสัน และที่นั่นพวกเขาก็พบสิ่งที่ต้องการ
หลังจากตรวจสอบจำนวนกระสุนอย่างละเอียด ก็ยืนยันได้ว่านี่คืออาวุธสังหาร
อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้ เควินก็ยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง จะเป็นไปได้ยังไงที่ภรรยาจะทำร้ายลูกสาว
และนี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างกระจ่างชัด
อย่างรวดเร็ว เพื่อนบ้านคนหนึ่งได้เปิดเผยกับตำรวจเกี่ยวกับการพูดคุยกับลิซ่าครั้งหนึ่ง
คนนี้บอกว่าลิซ่ายอมรับว่าเบื่อมากที่ต้องจ่ายค่าทนายให้ลูกสาว
ถ้าคนนี้ตกลงช่วยเธอกำจัดลูกสาว เธอจะให้เงินเขา ห้าแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่หลังจากเกิดคดีขึ้น เขาก็รู้สึกว่าคำพูดนั้นคงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นซะแล้ว สรุปว่า พยานและหลักฐานครบถ้วน ลิซ่าต้องยอมจำนนในที่สุด
แต่การพิจารณาคดีต้องรอไปจนถึงปี สองพันสิบสอง คือ สี่ ปีหลังจากเกิดเหตุ
เราอาจจะรู้สึกได้ว่า ลิซ่าในฐานะแม่ เพียงเพราะต้องเสียเงินเพิ่มกับความผิดของลูก ถึงกับคิดวางแผนกำจัดเธอเลยหรือ
เรื่องนี้มันเข้าใจยากเกินไป อีกอย่างครอบครัวพวกเขาก็ไม่ใช่พวกขัดสนเรื่องเงินทอง
ดังนั้น เหตุผลที่ฝ่ายจำเลยขอให้มีการตรวจสุขภาพจิต เนื่องจากสภาพของลิซ่าค่อนข้างซับซ้อน และทำให้คดียืดเยื้อกว่าปกติ
และบทสรุปของผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาก็คือ ลิซ่าไม่ได้มีอาการทางจิต หรือความบกพร่องทางสติปัญญาใด ๆ ทั้งสิ้น
แต่จากผลการตรวจสอบพบว่าระดับ ไอ คิว ของลิซ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมาก
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าคนกลุ่มนี้มักจะไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป
นอกจากนี้ ความรู้สึกผูกพันระหว่างเพื่อนและคนในครอบครัวก็ต่ำกว่าคนปกติ และนี่คือความผิดปกติของเธอ
วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสิบสอง เคนนี่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานสมคบคิดทำร้ายเชเกรแฮม รับโทษจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนการพิจารณาคดีของลิซ่าถูกกำหนดไว้ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน
แต่ไม่คาดฝัน ผู้พิพากษาในคดีนี้ต้องเลื่อนการพิจารณาออกไป เพราะปัญหาสุขภาพ
สิ่งที่น่าตกใจคือ เวลายืดเยื้อไปถึงหนึ่งปี ในที่สุดท่านก็ได้ลาออกในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ เพราะรักษาไม่หาย และหนึ่งเดือนหลังจากนั้นท่านก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนี้ทำให้การพิจารณาคดีของลิซ่าถูกเลื่อนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า ถึงจะได้เริ่ม
ท้ายที่สุด คณะลูกขุนไม่ยอมรับข้อโต้แย้งของฝ่ายจำเลยเรื่อง ไอ คิว ต่ำและตัดสินประหารชีวิตจำเลย
แม้ลิซ่าจะยื่นอุทธรณ์ในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ แต่ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมด
และปัจจุบันเธอกำลังอยู่ในระหว่างรอวันประหารชีวิต
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหม แต่แค่เพราะ ไอ คิว ต่ำแล้วนำไปสู่การกำจัดลูกสาวตัวเอง มันดูผิดปกติเกินไปหน่อย
ด้วยเหตุนี้ผมเลยไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อ Montgomery Real Time และโชคดีที่มีรายละเอียดพิเศษบางอย่าง บทความระบุว่าระดับความเหลวไหลของเชนั้น เกินกว่าที่เราจินตนาการไว้ซะอีก
แม้จะเป็นลูกคนรวย แต่ตัวเธอกลับชอบเที่ยวกลางคืน แสงสีและการเต้นที่ล่อแหลมทำให้ถูกตำรวจจับอยู่บ่อยครั้ง
เพราะเหตุนี้ลิซ่าจึงรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก และที่สำคัญกว่านั้น ผู้เป็นแม่คนนี้เชื่อเสมอว่า ลูกสาวกำลังมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกับสามีของตน
แม้ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยไขข้อข้องใจได้ไม่น้อย แต่ความถูกต้องของข้อมูลก็ยังต้องรอการพิสูจน์
ดังนั้นมันจึงถูกเอาไว้ท้ายคลิปเมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว
นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดของคดีนี้
โบราณว่าไว้ เสือร้ายไม่กินลูกตัวเอง แต่เพื่อนๆคิดว่าแรงจูงใจของลิซ่า คือความหมดหนทาง หรือแค่ไม่อยากให้มีภาระมาวุ่นวายกับชีวิตกันแน่
ไม่ว่าจะยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า วันนี้เราเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์จริง
เอาล่ะ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ
ยังมีคำถามอะไรอีกไหม
คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่